โมทนาบุญทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ยินดีกับความตั้งใจที่ เราทุกคนได้มีโอกาส ยังมีลมหายใจได้ทำความดีแล้วต่อต่อไป คนหลายคนก็ก็ต่าง ตายจากโลกนี้ไป ในขณะที่เรายังได้ทำบุญเนี่ย เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น คนหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน นับกันไม่ถ้วน ทุกวินาทีก็มีแต่คนที่จากไปที่เรา ไม่ใช่น้อยในโลกใบนี้ เราอาจจะมองเฉพาะเท่าที่สายตาเรา พอเห็น แต่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย มันก็มีคน เกิดแล้วก็มีคนตาย มีคนเกิดมีคนตายอยู่ทุกขณะเลย ก็เรียกว่า ทุกลมหายใจเข้าออกของเรา คนเกิดคนตายนี่มากนับไม่ถ้วน ทั้งคนทั้งสัตว์ เราก็คงเป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละ ว่าถึงเวลาเราก็ต้องเคลื่อนตัวออกจากโลกนี้ไป และเราจะเอาอะไร ในสิ่งที่เราเพียรพยายาม หวงแหน หรือว่าเพียรพยายามที่จะทำขึ้นมา เห็นมันเป็นความสุขที่เราหวังว่า มันเป็นที่พึ่ง ยามเรามีทุกข์ เราก็ได้อาศัยสมบัติพระสถาน อาศัยคน ที่ เรารักเป็นที่พึ่ง อาศัยสัตว์ที่เรารักว่าเป็นที่พึ่งของเรา แต่มาทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่าสิ่งที่เรารักเป็นสมบัติต่างๆนานา มันก็อันตรธานจากเราไปได้เสมอ ความจริงมันปรากฏอยู่เช่นนี้ เธอจะปฏิเสธมันไหมล่ะ ก็นั่นคือความเป็นจริง ถ้าเราไม่ตั้งจิตให้ตั้งอยู่ในเฉพาะ เวลาที่เราได้อยู่ยังมีลมหายใจอยู่ ควบคุมจิตใจของเราไม่ให้มัน มีเรื่องอะไรที่มันคั่งค้าง คาใจเราอยู่ มันน่าจะดี แต่ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ มันยังมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมาย ที่มันคาใจเราอยู่นี่ ประโยชน์ของการที่เรามาเกิด ก็แทบจะหาอะไรกับเราไม่ได้เลย เพราะทั้งทั้งที่เรื่องที่คาใจ มันก็ไม่สามารถจะช่วยเธอได้ หรือว่าเธอก็ไม่อาจจะช่วยใครเขาได้เหมือนกัน เช่นว่า เราเป็นห่วงคนที่เรารัก บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ลูกเรา หลานเรา หรือแม้แต่เรื่องต่างๆ สัตว์เลี้ยงของเรา ทุกอย่างที่เราเคย กังวลใจ แล้วก็ยังทำให้เขาดีไม่ได้ หรือว่าเรายังทำให้เขามีสุขกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ และดีกว่าเดิมไม่ได้ มันก็เหมือนเราแบกอะไรไว้ในใจไว้ แต่ไอ้ตอนความตายมันเข้ามาเยือนเนี่ย มันไม่ได้สนใจว่า ขอก่อน ขอเวลาฉันก่อน ฉันยังทำธุระฉันยังไม่เสร็จ ก็เคยได้ยินคำพูดอย่างนี้หลายคน เวลา เขามารับคือท่าน ที่เป็นลูกน้องของสำนักพญายม ท่านนายนิรบาล มารับตัวไป เขาก็ร้องขอว่าอย่าเพิ่งเอาฉันไปเลย ลูกฉันยังเล็ก อย่าเพิ่งเอาฉันไปเลย พ่อแม่ฉัน ยังไม่ดีเลย ยังป่วย ยังลำบาก ฉันอยากจะดูแลเขาสักพักหนึ่ง คำต่อรองของเธอก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไร เพราะกาลเวลาของเธอมันสิ้นแล้ว จะต่อได้หรือไม่ได้ก็ต้องไปคุยกับ หัวหน้าของท่าน นายท่าน คือท่านลุงพญายม เธอเลยคิดว่าไอ้การที่เธอก็ มันค้างคาใจเธออยู่ แล้วเธอก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาช่วยคนเหล่านี้ได้ แต่มันพอมีโอกาสอยู่นิดเดียว ก็ไม่รู้ว่า นายของคนที่จะพาเราไป เขาจะยอมตามที่เราขอไหม บางคนก็ มีโอกาส เพราะว่าเขา หนึ่งอายุไขก็ยังไม่ไม่หมด สองบางครั้งก็ถูกนำตัวไปผิดคน ชื่อมันเหมือนกัน นามสกุลเหมือนกัน แต่ที่อยู่ไม่เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นก็มี คนพาไปพลาด เออมันดูปั๊บดูชื่อดูนามสกุลเสร็จมันก็ฟ้าตัวไปเลย เอาไปเลย คืออาการอย่างนี้มันมีเยอะมาก มันไม่ใช่มีแค่คนสองคนที่จะเป็นไปได้ แต่มันมีมากจนมันนับร้อยนับพันนับหมื่น นับแสน เอาเฉพาะในเขตของเรานะ สยามประเทศเนี่ย มันเป็นไปได้แบบนี้เยอะ แต่ถ้าเป็นตัวของเธอบ้างล่ะมันเสี่ยงไหม มันก็เสี่ยง แต่ช่วงเวลาที่เธอมีชีวิต เธอยังทำกุศลบุญบารมีของเธอก็ทำการงานก็ขยัน เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตดี เป็นคนกตัญญูกตเวทีดีด้วย แต่ความรักหรือความห่วงใยกับคนที่อยู่ด้วยกันมาก่อน แล้วเธอก็เหมือนแบกภาระ ในเรื่องที่เธอต้องคอยช่วย คอยดูแล คอยทำให้คนเหล่านี้เขารอดปลอดภัยหรือว่าเป็นสุขยิ่งขึ้น มันตกต้องอยู่ในภาระของเรา คนเดียว ไม่มีใครมาช่วยแบ่งปันภาระของเราไปด้วย อีตอนนี้ความเศร้าหมองในใจของเธอ มันก็มี เธอจะร้องไห้ อ้อนวอนขออย่างไรก็ตามที ท่านลุงพญายมเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีน้ำใจ เปี่ยมด้วยความเมตตาในสูงมาก มิฉะนั้นท่านจะอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ยาก เพราะคนอยู่ในตำแหน่งพญายม ต้องเป็นบุคคลที่มีเมตตาสูง คือท่านจะช่วยพยายามที่จะช่วยทุกคน ที่มันพลาด พลาดไปสวรรค์ พลาดไปสุคติ ไม่ต้องการให้คนเหล่านี้ที่ตายแล้วตกนรกแม้แต่คนคนเดียว แต่กฎเกณฑ์มันก็มีก็เหมือนว่าการเวลาเขาให้แล้วไง คือให้โอกาสเธอเกิด เป็นมนุษย์ ให้เวลาตั้งกี่สิบปีบางคนก็ห้าสิบปีหกสิบปี เจ็ดสิบปีเป็นต้นมันก็เยอะไม่ใช่น้อย แล้วเธอก็เกิดในแผ่นดินที่มีพระพุทธศาสนา มีคนคอยอบรมบ่มนิสัย ทั้ง พระภิกษุสงฆ์ ทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราเป็นคนมีความประพฤติดี ปฏิบัติตัวให้ดี ให้รักษาศีล ให้มีจิตใจเมตตามีมีใจกรุณาท่านก็สอนเรามาตั้งแต่เด็ก อย่างน้อยเราต้องเจอสักคนหนึ่งนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่เราไปเรียนหนังสือ หรือมาโตแล้วเราอาจจะได้คำ แนะนำจากเพื่อน จากคนอื่นที่เขาเห็นเราแล้วก็เกิดความเอ็นดูก็อยากให้เราเดินทางไปในเส้นทางที่เขาเดิน ไปไหว้พระไปทำบุญที่วัด ไปตั้งใจรักษาศีล บางครั้งก็ให้ถึงขั้นไปปฏิบัติด้วยกัน มันก็มี แต่โอกาสที่เขาให้เวลาเธอขนาดนี้ แต่ว่าเธอก็ทำน้อยมากในชีวิต ทั้งชีวิตส่วนใหญ่ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปในเรื่องทำมาหากิน เกิดการพยายามที่จะช่วยคนที่ เราต้องดูแลช่วยเหลือ พยายามจะหาจะช่วยจะทำให้เขา ไอ้ความรู้สึกที่มันคอยดึงเราไปกับความรู้สึกอย่างนี้ความจริงมันไม่ได้เป็นบาปถ้าความประพฤติของเธอดี และเธอก็มีจิตใจกตัญญูดี ไอ้การขนขวาย โดยสุจริตมันก็ไม่มีโทษอะไรหรอก แต่ไอ้ความที่เธอมัน มันผูกใจของเธอกับเรื่องนี้เอาไว้ จนมันหนัก และเธอก็คลายใจเธอไม่ได้ ก่อนตาย ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่เราเองเท่านั้นเนี่ย ที่เป็นคนทำให้เรื่องนี้มันเกิด ใจเรานะ คือมันไม่มีที่พึ่งอะ พอไม่มีที่พึ่งก็ไม่รู้จะพึ่งอะไร ใจก็เลยคิดอะไรไม่ออก ก็เลยต้องเป็นไปตามที่ว่าให้ฟัง ที่สุดแล้วเนี่ย ท่านพญายมก็ ก็คงจะกล่าวกับบางคนที่ตายไปแล้วว่าเธอหมดเวลาแล้ว ต่อไม่ได้เสียแล้ว เธอต้องไปในเส้นทางที่เธอต้องไป แต่เธอลองนึกถึงบุญความดีที่เธอทำมาสิ ท่านก็พยายามที่จะ พูดในสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดเนี่ย แต่ใจมันก็ไม่อยากจะนึกตาม เพราะมันจะห่วง มันห่วงคนที่เธอรัก ใจไม่อยากจะนึก สองเวลาเขาพูดถึงบาป เราก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะเราก็ทำมา ไอ้บาปก็ทำบุญมันก็มี แต่มันนึกถึงบุญให้จิตใจชื่นใจสักนิดหนึ่ง มันไม่มี จนท่านก็พยายามช่วยทุกอย่างแล้ว เธอก็ นึกไม่ได้ ใจมันเศร้าหมองร้องห่มร้องไห้ ไม่อยาก จากลูกไม่อยากจากพ่อจากแม่ อย่างนี้เป็นต้น เขาก็ต้องยอมที่จะเอาเธอไปนรก ทั้งๆเขาไม่อยากพาเธอไป ถ้าเธอเห็นภาพอย่างนี้มันน่าสงสารไหมล่ะ เออเขาอ้อนวอนร้องไห้ เศร้าโศกเสียใจ ขอแล้วก็ขออีกขอแล้วก็ขออีก ขอเวลาสักนิดเถอะ ขอเวลาได้กลับไปดูแลให้ลูกโตสักหน่อยเถอะ จะให้ลูกผมจะให้ ดิฉันไปไหนหรือผมไปไหนก็ไม่ว่า ขอแค่นี้ แต่ก็ไม่แน่บางคนอาจจะ ตื้อมากๆถึงเอา ข้าให้เอง ให้เองสิบปี สิบปีเนี่ยอย่าทำความชั่วตลอดเวลานะ ตั้งใจรักษาศีล ให้สมบูรณ์ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนาบ้าง ให้จิตใจมันมีที่พึ่งบ้าง ไอ้ที่แกมาเนี่ยแกไม่มีที่พึ่ง มีแต่ความดีที่พอเป็นพื้นเป็นฐาน ที่ไม่ต้องตกนรกนะมีอยู่ แต่ที่พึ่งในใจมันไม่มี มันก็ต้องเป็นเช่นนี้ คราวหน้าเนี่ย ถ้าเองจะมาเนี่ยถ้าเองทำตามที่ข้าพูดให้ฟังเนี่ยดิ่งก็เคารพจริงในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ สองตั้งมั่นในความดีมีกรอบของการรักษาคือศีลห้าเป็นอย่างน้อย สามคือยัง สำรวมจิตใจให้สงบบ้าง สวดมนต์ไหว้พระใจสงบบ้าง สี่ให้พิจารณา ถึงความเป็นจริงว่า เห็นไหมล่ะเองเกิดมาเนี่ย จะต้องทำอะไรมากมายในชีวิตสุดท้าย ทั้งหมดก็ช่วยเองไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ไหม ทั้งๆที่เราก็พยายามที่จะใช้ชีวิต อย่างดีแล้วคือเป็นคนกตัญญูแล้ว เป็นคนขยันขันแข็งก็ขยันทำมาหากิน หนักก็เอาเบาก็สู้ ไม่เคยคิดเบียดเบียนคนอื่นเลย เราก็ทำแต่เวลาถึงเวลาจริงๆพอจะช่วยคนเหล่านี้ให้ พ้นจากความเดือดร้อนเราก็ยังช่วยไม่ได้ แม้ตัวเจ้าเราเองเรายังช่วยไม่ได้เลย ทั้งบอกเนี่ยเองกลับไปคิด คิดว่าความมีชีวิตอยู่นะมันเกิดมาเพื่อตาย ยังไงเสียมันก็ต้องตาย เวลาจะสั้นหรือมันจะยาวยังไงก็จบลงตรงที่ความตาย คือร่างกายมันตายพังไป เองก็ต้องมาหาข้าอีกนั่นแหละ แต่ ที่ดีถ้าเองตั้งใจทำอย่างที่ข้าบอก เองไม่ต้องมาหาข้าเลย เพราะว่าที่พึ่งจะปรากฏในใจของเธอ ก่อนเองจะตาย อย่างน้อยก็สิ่งที่ได้ทำบุญไว้ในพระศาสนา มันยังติดอยู่ในใจของเอง ไอ้จิตใจจิตใจเนี่ย ก็เพราะเรารู้คุณของพระพุทธเจ้า มันจึงติดในใจ แต่ถ้าทำบุญแล้วเองเอาสักแต่ว่าทำบุญเนี่ย เหมือนอย่างที่ทำมาก่อนหน้านี้ เห็นไหมว่าเขา พูดเท่าไหร่ ใจเองก็ยังไม่รู้สึกยินดีด้วย แล้วก็ไม่รู้สึกอิ่มใจเลยแม้แต่บุญเดียว นี่การทำความดีมันจะต้องมีความศรัทธา ยินดีกับ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ มันจึงจะดึงใจของเองให้มีความปิติ อิ่มใจในผลของทาน ผลของศีล ผลของการเจริญภาวนา สามอย่างเนี่ย เองจะได้ไม่ต้องเจอข้าที่นี่ จะไปสุคติไปสวรรค์ คนนั้นก็เริ่มน้ำตาแห้ง ก็ดีใจหน่อยกราบไหว้แล้วไหว้อีกไหว้แล้วไหว้อีกขอบคุณ ขอบคุณท่านพญายม สัญญาว่าจะทำตามที่ตั้งใจ ปรากฏว่าเขาก็เอาร่างกลับไป คนเขาก็รู้ว่าตายแล้ว ตายแล้วทำไงเขาก็ใส่โลง พอแกกลับมาเขาก็โยนเข้าไปในโลง ไอ้กำลังวังชาที่จะกระทืบโลงให้ ฝาโลงแตกก็ก็ไม่มีกำลัง ได้แต่พยายามส่งเสียงส่งเสียงก็ไม่ออก คอมันแห้ง ไม่มีน้ำ ไอ้เรี่ยวแรงที่จะขยับแขนขยับขามันก็ไม่ค่อยจะมี แต่แกพยายามจะบอกว่ากูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย อย่างเงี้ย จนก็แห่ศพรอบ สามรอบขึ้นเมรุแล้วนั่นแหละ คอยตอนเขาวางโลงเขาจะต้องเปิดฝาโลงขึ้นมาแล้ว เออนั่นแหละ แกจึงบอกกูยังไม่ตาย รอดไป หลังจากนั้นพอแกมีสติดีขึ้นแกก็เริ่มเล่าเรื่องราว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟังคนอื่นฟังก็ฟังไปอย่างนั้นนะแต่แกเนี่ยเอาจริงเอาจังทำตลอดเวลาสิบปีที่ให้เอาเวลา แถมมานะ ทำดีทำตามที่ท่านลุงพญายมบอกทุกอย่าง พอการเวลาเข้ามาถึง เขาก็ นั่งสมาธิตาย สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็หมดลมตาย เทวดาก็มารับ นานิบาลไม่มาแล้ว เทวดามารับเขาไป ไอ้เรื่องที่เขาคาใจทุกอย่างเขาก็เคลียร์ใจเป็นเพราะว่าความสงบอะ มีสมาธิความที่จิตใจเคารพ ความดีพระพุทธเจ้าก็เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสอน ก็เกิดมาต้องตายทุกคนก็ต้องตายพ่อแม่เราก็ต้องตายใครๆเขาก็มีบุญมีเวรมีกรรม สะสมตัวเข้ามา เราทำได้เต็มที่ก็แค่นี้ ถ้ามันเกินบุญวาสนาเขาเราก็คงช่วยไม่ได้ ไอ้นี่ของเราเราก็ทำเต็มที่แล้วมันก็หมดห่วงมา ไอ้ความหมดห่วงมันเกิดจากการที่เธอ ได้ทำความดีแล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าค่อยๆขัดเกลาจิตใจของเธอไปทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็เลยเบาสบาย มันก็เลยหลุดมาจากความเศร้าหมองไปสวรรค์ได้ นะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตอนตายครั้งล่าสุดแกไปกราบขอบพระคุณพญายมหรือเปล่า ก็เลยเล่าให้ฟัง อย่างนี้ เป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็ว่าเรา มีชีวิตแล้วมีโอกาสได้เกิดแล้วเวลาจะน้อยหรือมันจะมากมันก็มีค่า สำคัญกับเรา ขอให้ทำให้ตรงทางเถอะ สวดมนต์ไหว้พระมันไม่ใช้เวลามาก การที่เราตั้งใจ บูชาความดีพระพุทธเจ้าศึกษาปฏิบัติเจริญสมณธรรมของเราบ้างอาจจะห้านาทีก็ยังดี ที่ไหนเวลาเรามีโอกาสเราก็ไปถวายทาน บูชาพระพุทธเจ้าเรื่องกตัญญูมีอยู่แล้วเป็นพื้นเป็นฐาน มีอยู่แล้ว การไม่เบียดเบียนใครเราก็มีอยู่รักษาศีลมันก็ง่าย ไม่ยากอะไร อย่างนี้เป็นต้น รวมความแล้วก็เธอพิจารณาเอานะ เช้าเช้า ก็ได้แต่เล่าให้ฟัง เธอจะคิดหรือไม่คิดก็สุดแล้วแต่เธอ เราได้แต่ชี้ทางในเส้นทางที่เขาเดินกันไปเยอะแยะ ไอ้ที่พลาดก็มาก ไอ้ที่เขาไปได้ก็เพราะเขาเป็นกันแบบนี้ซะส่วนใหญ่ ไม่ได้เป็นเพราะว่า เขาจะกำหนดอยากจะ มีบุญเยอะๆถึงเวลามันช่วยไม่ได้หรอก ไอ้บุญเยอะๆมันก็แค่สิ่งที่เราคิดว่าเราทำเยอะ แต่ใจเราไม่ได้เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยจริง บุญเยอะแค่ไหนก็แทบจะไม่มีบุญอะไร เอาเอากันเท่านี้แล้วกันนะ กลิ่นหอมทวนลมมา ที่ส่งกุศลนะ ยะถาวาริวหา ปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะ เมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวัสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถา มณิโชติราโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควีนัสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัชชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
ขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โมทนาบุญทุกคนนะรวยๆกันนะ ของอะไรที่เรา ที่เธอนำมาแล้วก็ ให้คนเขาช่วยจัดสรร แจกจ่ายไปถวายตามวัด ส่วนที่นี่ ฉันไม่ได้ทานอะไรของเธอหรอก เราก็ให้ทั้งหมดนั่นแหละ เธอมาก็ให้ไป เพราะปกติฉันก็ก็ไม่ได้กินอะไรอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ เงินทองของเธอทั้งหลายแล้วก็เอาไป เพื่อยังประโยชน์แก่พระศาสนา อย่างที่เธอก็รู้ๆกันนั่นนะแล้วก็ไปทำกันไป เธอก็ ตั้งใจทำของเธอไปเถอะนะ ขยันมากเท่าไหร่ มันก็ทำให้เธอเนี่ย รอดพ้นจากเหยื่ออบายภูมิมากเท่านั้นนั่นแหละ อย่าช่วงเช้า ฉันอาจจะ ฟังเธอสวด แต่จะนั่งฟังเธอสวดไม่อย่างเมื่อวาน เมื่อวานลองดูแล้วก็เกือบแย่เหมือนกัน <laughs> ขอพักหน่อยนะ แล้วเธอสวดเสร็จแล้วฉันจะลงมาเทศให้ฟัง อาจจะลุกไปกินข้าวกินปลากันไป